สวัสดีครับเพื่อนๆของช่องท่องเที่ยวทั่วไทยตลอนทัวร์ไปตามฝัน วันนี้ผมมาอยู่ที่วัดดอยเทพสมบูรณ์ ว่างั้นมา ดูพระพุทธรูปใหญ่คือพระพุทธยันตี ถ้ามองมาจาก จังหวัดหนองบัวลำภูจะเห็นเด่นชัดมากเพราะว่า วัดนี้ ตั้งอยู่บนยอดเขาครับ และไฮไลท์ของวัดนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือ เขาปั้นพญานาคจากวัดไปจนถึง ข้างล่างขึ้นมาวัด ประมาณกิโลกว่าน่าจะประมาณนั้นหรือ2 กิโลประมาณนั้น สวยงามมาก <laughs> ขอบคุณนะครับ อันนี้ก็คือ วัด ดอย วัดดอยวังสมบูรณ์วัดวังดอยสมบูรณ์ เฮ้ยลืมชื่ออีกแล้ว ที่จังหวัดหนองบัวลำภูนะครับโอ้ยวัดดอยเทพสมบูรณ์ชื่อตั้งอยู่นี่ไง อยู่ที่ตำบลลำพูอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำภูครับ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนได้มีโอกาสมาทางจังหวัดหนองบัวลำภูก็เชิญแวะเที่ยวได้ ทางขึ้นก็สบายไม่ยาก ขับรถขึ้นมาได้เลย ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชม สวัสดีนะครับเพื่อนๆของช่องท่องเที่ยวทั่วไทยตลอนทัวร์ไปตามฝัน ผมจะพา ขึ้นชมวัดดอยเทพสมบูรณ์ครับ หรือวัด พุทธยันตี ไปไหว้พระพุทธยันตี ตอนนี้ก็เหมือนกับว่าเขาปั้นพญานาค ไว้สองข้างทาง จะ ตามขึ้นไปดูว่า จากหัวพญานาคไปถึงหางพญานาค จะยาวไปถึงไหน ก็มาถึงหางพญานาค เขาเข้าใจว่าจะสุดด้านนี้ก็น่าจะบันไดเป็นบันไดทางขึ้น ก็เห็นแล้วครับอยู่ข้างขวามือ ไม่แน่ใจว่าทางขึ้นนี้ต้องใช้เกียร์หนึ่งไหม เกียร์สองก็น่าจะไหวครับเท่าที่ดู อันนี้ก็คือ ทางขึ้น ที่จอดรถตรงไหนไม่รู้ผมว่าน่าจะเป็นจอดในวัดแน่ อิชวับ วัดดอยเทพสมบูรณ์ครับชื่อวัด ที่จอดรถว่านั้น
ดอกไม้ ขึ้นไปข้างบนไหมคะ
ขึ้นครับ ฮะที่จอดรถ <laughs> อันนี้จะเป็นทางขึ้นแล้วนะครับ ก็เป็นดอกไม้พลาสติกแต่ว่าเขาใส่น้ำหอมก็เลยหอม อันนี้ชื่อว่าพระพุทธยันตี ก็มีรูปปั้นของหลวงปู่ขาวอยู่ มาถึงก็เหนื่อย ฝากหน่อยครับอุบาสก ครับ ฝากทำบุญเลย นี่ผมจะพาเดินดูรอบๆว่า เป็นยังไง หินนี้ก็คงธรรมชาติ อันนี้คือพระพุทธยันต์ตรี มองจากเมืองหนองบัวลำภูมาเห็นชัดเจนมาก อยู่บนยอดเขาว่ามีรังผึ้ง ขึ้นมาเกาะ ที่ผมอยากถามผึ้งมันร้อนหรือเปล่า ผึ้งไม่ร้อนเลยนะ นะผึ้งทำรังเหรอไม่ร้อนเหรอ
พึ่งไม่ร้อนหรอ อยู่ดีจัง
แปลกเนาะ มันอยู่กับเหล็กกับปูนน่ะนะ
เลือกที่อยู่ได้ดีมากเลย
ไม่ <laughs> มีคนทำอะไร อันนี้ก็คือเป็นทางลง สำหรับ ทางลงทางขึ้นคนพิการ ขึ้นได้ จะไม่ไปตรงโน้น เดินเลี้ยวซ้ายลงไปก็ เป็นจุดชมวิวเหมือนกัน
แล้วมันจะมีหินตรงนั้น
เหนื่อย
เราวิ่งขึ้นมาลงมาก็จะเหมือน
เด็กเหนื่อย เอาไม่เหนื่อยเดินขึ้นอีกเหรอ
เบรกไม่อยู่เลยวะ